โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Monster-Ghoul นะ กับการรีวิว สอง อาวุธใหม่นะ อาวุธแรกก็จะเป็น ควินเก้ สกอร์เปียน หนึ่งทับห้าสิบหก นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สิบห้า ล้าน ต้องใช้เลเวล หนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวผมขอลดภาพแป๊บนึง โอเค ก็ระยะของมันตีปกตินี่เป็นระยะประชิดนะครับ ไม่ได้ไกลมาก ก็แบบ ไม่ ไม่ได้เร็วมาก ไม่ได้ไกลมาก ไม่ ไม่ใช่ไม่ได้ไกลมาก สกิล E นี่โคตรไกลเลยนะ ผมปาไม่โดน ขอเล็งแป๊บนึง แป๊บนะ มันปากระจายอ่ะ สกิล F อ่ะ สกิล E นี่ มันไกลกว่านี้อีกนะ แต่ว่าผมมองไม่เห็นอ่ะ โทรศัพท์ผมหน้าจอเล็ก นี่คุณต้องปาแม่นนะ เอาไว้สำหรับฟาร์มอีโตะได้เลยนะ แล้วก็สกิล R เป็นสกิลพุ่งนะครับ นี่ มันไม่ได้มีอะไรมากนะ สกิล R ก็ระยะเท่าเมื่อกี้แหละ มันไม่ได้ไกลนี่ อยู่ตรงนี้น่าจะถึง ไม่ถึง โอเค สกิล F ปานี่มัน มันจะปาไปหลาย หลาย หลายอันมากเลยนะ แต่ว่ามันมีสิทธิ์ไม่โดนอะ เพราะมันปาแบบกระจายมากเลยอะ คุณต้องยืนระยะประมาณเนี้ย ถึงจะปาโดน เนี่ย ยังปาไม่โดนอะ มันแบบ มัน มันกระจายไปมั่วเลยอะ นี่ โอ้โห ยืนระยะประชิดยังไม่โดนเนี่ย แป๊บนะ โห ไม่กระจายเกิน ยืนเอียงๆอะ เออ ยืนเอียงๆโดนอยู่ ต้องยืนเอียงๆอะ <laughs> ไปอาวุธต่อไปกันเถอะ อาวุธต่อไปนี่ ผมรู้สึกว่าผมชอบมาก เฮ้ย เอ้า ทำไมเข้ามาในนี้แหลกวะ บั๊กเหรอ โอ้โห ทำไมเข้ามาในนี้แหลกวะ ช่างเถอะ นี่ อาวุธนี้ อาวุธนี้ก็อยู่ที่ราคาเท่าไหร่วะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้าน ต้องใช้เลเวล แปดร้อย นะครับ ประเภทยูคาคุ โอเค อาวุธนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบมาก นี่ เราปาสกิล F ไปใช่ป่ะนี่ แล้วก็ตีปกติ อ่า สายฟ้ามันจะโดนรอบๆตรงนี้ อยู่นานเลยนะ ปาสกิล F ปุ๊บ แล้วก็กดสกิล E เอ้ย กดสกิล กดตีปกติดีวะ <laughs> นี่ สังเกตนะ ตีปกติตรงนี้ไม่โดนนะ นี่ นี่ แต่ปาสกิลมันเป็นกล่อง ให้เรากดตีไป อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสกิล R นะ ผมจะรีวิวจาก เอฟ อี อาร์ นะ ไม่รู้ว่า แล้วแต่ แล้วแต่ผม <laughs> นี่ ก็สกิลหนึ่งรัวอยู่นะทุกคน เอาไว้ เอ เอฟ เค อีโตได้เลยอ่ะ นี่ เป็นไง ไกลด้วย ประมาณเนี้ย โห แล้วก็สกิล R สกิล R มันจะยิงไปแล้วก็พุ่งกลับหลัง ยิงไปแล้วก็พุ่งกลับหลัง โอเค บ้านผมดังหน่อยนะ แบบเนี้ย ยิงแล้วก็พุ่งกลับหลัง โอเค ไฮไลท์ก็คือ skill E เลยนะ ผมชอบมาก นี่ กดค้างไว้ นี่ คุณเห็นหลอดด้านล่างปะเชี่ย แล้วยิงอย่างไกลอ่ะ นี่ แล้วดูมัน cooldown ดิ นี่ ระหว่าง cooldown นี่เราสามารถยิงได้เลยนะ นี่ ไม่จำเป็นต้องรอให้มันเต็มหลอด คุณไปปุ๊บ R F แล้วก็กดตีปกติ แล้วก็ combo skill E แบบนี้ แล้วก็ถอยมา skill R นี่ แล้วก็ F แล้วก็ตีปกติใส่กล่องเวลาคนเดินเข้ามา อ่า อืม ไปฆ่าอีโตะโชว์เลยแล้วกัน ความเร็วมันอะกับ โอ ดับเบิลยู แอล ผมเทียบให้เลยนะ ก็จุดฟาร์มอีโตะก็จะเป็นจุดเดิมนะครับ แต่ผมยังไม่ได้สอนไปนะ ช่องอื่นก็สอนกันเยอะแล้วไง โอเค คุณก็มายืนประมาณตรงนี้ นี่ ตรงนี้เอโตะมันจะได้ skill เดียวนะนี่ skill นั่นแหละ แล้วแบบเบามาก คุณสังเกตเลือดนะ นี่ เราก็กด skill F แล้วก็ปกติตีปกติ นี่ หรือว่าตีปกติก็ได้ดูมันโคตรแรงอ่ะทุกคน แล้วกด skill E ค้างไว้ นี่ โคตรแรง อ่ะ ประมาณนี้ นี่ แล้วก็ตีปกติ ตีปกติจะแรงมากเลยนะ เนี่ย ไม่รู้มัน bug หรืออะไรนะทุกคน โอเค ต่อไปก็ โอ ดับเบิลยู แอล ผมจะเทให้ดูเลยว่าความเร็วมันแบบไวมาก โอ ดับเบิลยู แอล นี่มันไม่ได้เร็วเท่าไหร่เลยนะ โอเค ออกไปจากนี้เลย โคตรแหลกอะไม่รู้เป็นไร เหมือนด้านในมันจะบั๊กยังไงไม่รู้ นี่ดูดิ ด้านนอกมันปรับเต็มยังไม่ได้แหลกเลย ลื่นๆเลย <laughs> เข้าไปด้านในทุกทีแหลกทุกที ท้อนะ โอเค เราไปหาอีโตกัน อาราตะผมยังไม่ซื้ออาราตะใหม่เลยนะ พอดีผมฟาร์มได้แค่ร้อยล้านนะคืนหนึ่งอ่ะ ผมไม่มี game pass ไง อืม ผมก็ได้ซื้ออาวุธไปสกอร์เปียนกับคิจิรินั่นแหละเมื่อกี้ มันอ่านว่าคิจิริป่ะวะหรือว่าคูจิริ ช่างเถอะ นี่สังเกตนะนี่กดตีปกติไม่ไม่โดนด้วยอีโตแบบมันยืนต่ำอะ แล้วเราก็กด E R แล้วก็ F เห็นป่ะทุกคนไอ้เชี่ยตีแบบหืม คิจิริฟาร์มอีโตดีกว่าเยอะ เพราะเราแบบตีปกติโดนปะโดนโดนไม่โดนอ่ะ เนี่ยดูดิคิจิริแม่งดีกว่าเยอะเลยเดี๋ยวต่อไปก็สกอร์เปียนโอเค
ที่บ้าน
คิจิรินี่อันดับหนึ่งเลยนะฟาร์มไวเนี่ย
ไม่น่ารัก
ฟาร์มไวมาก
อันนี้คือเอ
เออไม่ใช่ดิ
จริงก็
อ่ารีวิวแล้วก็รีวิวสกอร์เปียนไปด้วยเลยละกัน ขี้เกียจทำหลายคลิป <laughs> ขี้เกียจ
ไหนเมียว่าสั่งอันนั้นให้น้องแม่
อ่ะนี่มือจับไม่ได้ดูเปล่าเรียกไม่ได้ทีนี้เนี่ยมามือกูบวมบึงเนี่ยเนี่ยมาที่กูไม่หวังไว้เลยมาเอ๊ะแต่มา ฮะก็กูบวม
บ้านผมก็ดังแบบนี้ทุกคน ดูคลิปผมก็ทนหน่อยนะ
มีหนุ่มมาช่วยเราดิ
เขาชอบพูดดังกันบ้านผม
แม่ไปดูรักมาได้ไหนไปที่ตั้งเที่ยอะไรเยอะ
แล้วเพชรจ้ะ
โอเค E ไม่โดน F ไม่โดนเนี่ยก็ประมาณนี้ทุกคน <laughs> มันจะไม่โดนนะถ้าใครจะเอามาฟาร์มเอโซนี่ผมแนะนำให้เดินแบบนี้ดีกว่าแต่แบบมันนานหน่อยนะ ไม่ก็ทุกคนรอมาแบบนี้มามาเดี๋ยวผมพาไปสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มเอโซนะ
แต่แกตาได้ช้าอยู่นะมา
ลงมา ลงมาพอนุ่มลืมไปมันไม่บั๊กละ
เที่ยวไปบางพวกนี้ไอ้เล่น
ต้องล่อมันเลย
เที่ยงเลย
ก็ไม่เอามาใกล้แต่นี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าใกล้เกลียง นั่งเต็มม้อยเลย
บ้านก็ปิดเอ้ยบ้านก็อยู่เล่นอยู่
ตามมาอีโตะ
แล้วเราไปมาดูมอง
ตอนนี้เรา
อีโตะมึงตามกูมา
บ้านนี้นะ
ลงมาเออแบบนั้น
รอไม่มีเนี่ยเลย
เรามีอยู่
ใครจะใช้อาวุธนี้ฟาร์มไม่ไม่แนะนำเลยนะ
เราขึ้นมา
แต่แบบเอามาฟาร์มมอนปกติได้หรือไม่ก็ให้ใครล่ออีโตะมาให้ก็ได้อันเนี้ยประมาณเนี้ย
ไปกับเรา
นี่ มันจะตีเราไม่โดนนะ ดูนี่เห็นไหม กด F F นี่อย่าปาเด็ดขาดเลยนะถ้าจะฟาร์มเนี่ยดูดิแม่งมันไม่เหมาะกับฟาร์มสักนิดเลยนี่แล้วแต่ ดูให้ดีอ่ะมันมันจะมี trick ฟาร์มอยู่นี่ปาไปปุ๊บเวลามันนั่นใช่ป่ะอ่ากด skill ต่อเลย
แต่คิดแป๊บตามาตาผิวที่แก้ที่ได้ได้บุญเลย
เหมือนกับแบบว่าอ่าขัด skill มันอ่ะเออ กด F แล้วก็ E เลยรัวๆเลยนะนี่ปุ๊บ โอ้โหไม่ทัน โอเค มันพุ่งแบบนี้ได้อยู่ นี่ เห็นปะมันจะอันติไม่สุดอ่ะ เฮ้ย มันจะยิงไม่สุดอ่ะ นี่ ก็ <laughs> แนะนำนะทุกคน คิดอิริ ดีสุดแล้ว ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับ